สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็ พบกับเรานะ
บัวตูไม่หลงทาง
วันนี้พาชื่นใจมาเดิน
ป่าอาเจียมนะ
ให้คุ้นเคยนะครับนะวันนี้
แต่หน้าสี
อีกแล้ว วันนี้อีกแล้ว เฮ้ยวันนี้บัวตุมไม่หาย
ป่าอาเจียน เอาเจ้ากันแหลก
บอกว่าผมถ่ายคลิปครับ ชื่นใจ ชื่นใจ น้องชื่นใจแสนซน
หลงทางนะบัวตูไม่หลงทางเขารู้ทางกลับบ้านนะเขาไปแล้ว
ฮะ ฮะ ว่างนะ
โตนะ
ยังว่าง
โตว่างบ่มื้อนี้
ว่างว่าง
พร้อมเลย
ไม่ใช่
ศรีสะเกษ
<laughs>
ไม่
ไปจ้าไม่ชื่น
ไม่เผลอนะ บัวตู มองทางเลย
โอ้ย
ไปชื่นไป
เรียกน้องตลอดเลยนะ ไปแล้วเขารู้ทางแล้ว นำหน้า
ต้องขออภัยเรื่องเสียงรถด้วย นะครับนะ เพราะเราต้องขี่รถ ให้ เจ๊เบมต้องไลฟ์สด โอ้โห ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ เบื้องหน้าจะเป็นถ่ายทอดสด เบื้องหลัง ฮะ พี่ เบื้องหลังจะเป็น คลิปวิดีโอให้ได้ดูดึกๆนะครับนะ เกาะติดทุกสถานการณ์
ข่าวบ่
ฮะ
ข่าวบ่เป็นนักข่าว
นักข่าว ไม่ชื่นใจ
นี่บ่
ฮะ
บ่นี่บ่ บ่นี่บ่ที่อันนี้
ไป
นี่ไหมนี่
เออ โอ้โห อันนี้จะเป็นช้างตกงานนะครับ ช้างตกงาน เฮ้ย เดินไปแล้วครับอยู่ไกลๆเลย ทิ้งระยะห่างเอาไว้ครับ ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจเรานะครับผม ขอบพระคุณอย่างมากนะครับ เฮ้ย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 ตกใจวัว เฮ้ยวัวน้อยนี่เอง วัวน้อยนี่เองนึกว่าอะไร วัวน้อยวัวน้อย โอ้โหยืนกิน
ได้ในหัว
ยืนกินหญ้าให้ช้างดู
ที่ประตูมานะคะแต่ว่า
ยืนกินหญ้าให้ช้างดู
ชื่นดูวัว ชื่นใจดูวัว ขอเสียงหน่อยลูกขอเสียงหน่อยลูก
จ้าก่อน
โอ้ย
โอ้ยน้องออกตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งเลย
ขอเสียงหน่อยลูกเอาแต่มาห้อง
บอกให้สร้างเสียงมาแต่อันงัวห้อง
<laughs> ดัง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 
โอ้ย
ดังดังขอเสียงหน่อยลูก
บนสูงดีบนสูง บนสูง
ชื่นใจชื่นใจ เริ่มเก่งแล้วแต่ว่ายังล็อกแลกอยู่ ยังจิตใจวอกแวกอยู่ครับวันนี้ แต่ว่าทุกวันนิ่งกว่านี้นะ
บอกสร้างห้องห้อง
หายไปหนึ่งคนถ้าควานอ้นมาด้วย น่าจะนิ่งกว่านี้ วันนี้ควานอ้นไม่มาเลยไม่ค่อยนิ่งเลยนะครับ
เสียงแบบไม่ชัด
เราก็จะเดิน เราก็จะตามติดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอื่นเลยก็ต้องขอโทษขออภัยเรื่องเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วย เราต้องขี่นะเจ๊แบบลงไปเดินแล้วเราต้องขี่
เป็นอะไร ก็ไป คือสนใจอยู่นะคะแต่ว่าก็คือ ไม่ค่อยได้พาดูแล เขาก็เลยแบบ คือหลายเดือนหลายเป็นเดือนเขาก็เลย ไม่ให้นม นี่ก็เริ่มฝึกแล้วนะคะ เขาฝึกแต่ประมาณจากอาทิตย์ละ
อาทิตย์กลัวเหรอครับ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ
ต้องมีควานประจำถ้ามีควานประจำจะฝึกง่ายมากเลย
เนาะ
ถ้ามีควานประจำเขาจะรู้อันนี้ดี
FC ถามว่าพ่อแบมจะมาเลี้ยงเหรอจะมาเลี้ยงชื่นเหรอ อันนี้คือยังตอบไม่ได้นะคะ หนูก็ยังตอบไม่ได้ว่าต้องเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงนะคะเพราะว่าหนูก็ขึ้นอยู่กับคุณตาว่าจะให้มาเลี้ยงหรือเปล่าหรือว่าไม่เลี้ยงเหมือนกัน คุณพ่อก็อยากมาเลี้ยงอยู่นะคะ
อ้าว
ใช่ค่ะค่อยๆโค้งมาสวัสดีค่ะ วันนี้ เลิกงาน
ได้ป่ะปลา
11 โต
เออ เอาชื่นใจเป็นอะไรชื่นใจ
เห็นผู้บ่าวหรือเปล่า
นี่เห็นผู้บ่าวตกมันอยู่
เปล่าไม่อยู่นะคะ สงสัยอยาก
ผู้บ่าวตกมันอยู่นะครับ ถ้า FC ท่านไหนมาเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับช้างตกมัน อันตราย
หัวตัวมาแล้วนะ
ห้ามเข้า ห้ามเข้าเด็ดขาด
จะลงทางอีกมา
โอ้ยบัวตูมนี่ประจำเลย แวะทั่ว แวะไปแวะมา เจ๊ชื่นบอกว่าเอ้ยข่อยละเมื่อยน้ำหมูเจ้าเด้มานั่งขี่รถถ่ายรูปข่อยถ่ายวิดีโอข่อยเนี่ยข่อยเมื่อยเด้
ก็ไม่แน่
ลงมาเลย
เมื่อวานเราเอา บัวตูมนะคะขึ้นรถซาเล้งนะคะ เอาขึ้นซาเล้งกลับบ้านนะคะ ขึ้นได้แป๊บเดียวนะคะกระโดดลงเหมือนเดิมค่ะ นางก็ไม่ขึ้น
เดี๋ยวเราจะไป
เขาบอกว่าให้เอาบัวตูมสอนถ่ายเจ้าเขาว่า
บัวตูมบัวตูม
มาเลยตูม ตูม มาแล้วลูกมา มาแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอบัวตูมมาขึ้นรถก่อน
ตูมตูม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่พี่ขึ้นไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตูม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 
มาแล้วเห็นบอแมวอีกเป็นแมวอีกมา
บัวตูม
ตูม
ตุ๊ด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 
ตูมตูมไปแล้วเด้อ
เลย เออ
ตูมมาแล้วตูม ตูม
ชื่อใจร้อง มาแม่ ไปทางคุณแล้วไปเลยโอ้โหรถมา บัวตูม ไปกัดแมวนั่นน่ะ เดี๋ยวเรารอบัวตูมมาขึ้นรถก่อนนะครับ อ้าว โอ้โหใกล้จะถึงบ้านแล้วก็เดินร้องไปเลย มาบ่นั่นตุ๊ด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  ตุ๊ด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  โบตุ้มโบตุ้ม ไม่มาครับจะไปกัดแมวหลวงพ่อ โบตุ้มจะไปกัดแมวหลวงพ่อแล้วเราต้องเรียกให้มาให้ได้นะ โบตุ้ม เอา ตายแล้วพี่น้องเอ๋ย ตายแล้วตาย ตายตาย บัวตูมไม่มาเลย ตายแล้ว แม่ชื่นใจทำไมถึงร้อง
ไม่ยินเสียงร้องช้างตัวไหนไม่รู้
โอ้ สงสัยบักบัวร้องแน่ๆเลยชื่นใจร้องตอบ อ้าวบัว บัว <laughs> ดู ช้างเชือกนั้นสิครับเขายืนฟังเสียงน้อง ยืนมอง น้องชื่นใจ เฮ้ย เธอไปยางใสมาว่ะ เดี๋ยวไปยางใสมาว่ะเอ้ย ดูหน้าตาครับ ฮะ เออกลับเลย
วัดหุ่นกับบัดนี่
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านควานอ้นแล้วนะครับ เฮ้ยบักเลิศ บักเลิศรักอยู่บ่น้อ โอ้ยบักเลิศรักอยู่นู่นนี่เอง บักเลิศรักอยู่นู่นนะโอ้ยยืนโอ้พี่เชิญพี่เชิญแวะมาเรียนน้ำข่อยแน่ โอ้ย ดูเชือกนี้สิครับอ้วนมากเลย ช้างอะไรอ้วนๆกลมกรึบเลยนะครับนะ โอ้อันนี้เขาก็ เดินเล่นเหมือนกันนะครับผม ช้างพลาย ช้างแมงมอสแมงมอส มีขนเยอะเลย
หาพวกหา
ถึงบ้านพลอยทองแล้ว เฮ้ยอาหลง เฮ้ยอันนี้คือเจ้าหลงนี่เอง เจ้าหลงยืนมองนอนมอง เฮ้ยนี่มันเจชื่นใจที่ว่าดื้อๆนี่หว่า ย่างไปใส่มาโอ้ยเตะปากซะเนาะ เฮ้ยบักพลอยทอง วันนี้เรามาบุกบ้านน้องพลอยทองกันแล้วนะครับ บุกบ้านน้องพลอยทอง เอ้ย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 เจ้าไปย่างเที่ยวใส่มา โหบ่ว่าเฮาคิดถึงมื้อนี้บ่ได้ไป โอ้ยร้องเสียงเรียกตอบรับดีมากนะครับ อ้าวพี่ชื่น พี่ชื่นพี่ชื่นไปใส่มาวะ คือบ่ชวนหลาไปนำ โอ้โห น้องพลอย น้องพลอยเดินวนไปวนมา พลอยทองพลอยทอง
อยากดูแบมขี่ขึ้น
พลอยทอ งพลอยทอง
ขี่เจ๊ไทย อยากดูแบมขึ้นขี่เจ๊ไทยอีก เท่ดี ถ้าลง
โอ้ยบักบัวร้องหาแล้วว่าแล้วว่าชื่นใจเขาร้องหาอะไร
ว่างๆนะคะก็จะ ขึ้นมา
เฮ็ดยังใหญ่ ฮะ เฮ็ดผาลูกไส้
สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันวันนี้ไม่ได้
ตัดแต่งผ้า ชุดรอให้น้องพลอยทอง เฮ้ยข่อยสิรออีกแล้ว
พ่อมันเป็นยังไงวะพ่อ
<laughs>
มันเป็นยางคนแท้
โอ้ยหมุนไปวนมา
มันเป็นยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ทุกร้อนเบิ้ง
แบมทำงาน
จักบาทเลยนะ <laughs> โอ้ยมหาทองคำนี่เอง คิดถึงน้องค่ำคูณตอนจะโตโอ้ยตอนโตเป็นหนุ่ม จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีทุกท่าน